ตอนที่ยี่สิบลิงจ่าฝูงและคู่ขา ความทรงจำนั้นเป็นดั่งไวน์ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าใดความหอมหวานก็ยังคงอยู่ การพบกันครั้งแรกของหยางเฉินกับเฉียงเวยนั้นเต็มไปด้วยความระทึกและกลิ่นคาวเลือด หยางเฉินก่อนที่นายจะมารู้ไหมว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่ หืมฉันจำได้ว่านิทานที่แม่ชอบเล่าให้ฟังตอนเด็กๆมันเป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงผู้อ่อนแอที่กำลังตกอยู่ในอันตราย แต่แล้วก็ปรากฏอัศวินขี่ม้าขาวช่วยเธอไว้ และในท้ายที่สุดเจ้าหญิงก็อยู่กับเขาอย่างมีความสุขฉันคิดอยู่เสมอว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่นายกลับทำให้มันเป็นความจริง ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าคุณก็มีมุมนั้นด้วย หึฉันจะทำอย่างไรดี ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่เจ้าหญิงและนายก็ไม่ใช่อัศวินขี่ม้าขาว นายแค่ร่อนลงจากฟ้าเหมือนภูตผี ฉันแค่คิดว่าหากมีคนแบบนั้นอยู่เคียงข้างฉัน ไม่ต้องปกป้องฉันตลอดทั้งวันแค่ทำให้ฉันมีความสุขเมื่อฉันก้าวเดินต่อไปไม่ได้เขาก็จะช่วยฉัน เมื่อฉันทุกข์ทรมานเขาจะให้ฉันซบไหล่ ไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ เฉียงเวยผมจะบอกคุณตามตรงผมไม่ใช่คนดีเมื่อก่อนผมนอนกับผู้หญิงมามากกว่าแปดร้อยไม่ก็ หนึ่งพัน คนอย่างที่ผมเคยบอกไว้คุณไม่จำเป็นต้องมีคนที่แข็งแกร่งอยู่เคียงข้างด้วยสถานะของคุณบางทีคุณอาจจะเจอคนที่ดีและเหมาะสมกับคุณ ไม่มีทางสายตาเฉียงเวยเปลี่ยนเป็นซุกซน หยางเฉินนายรู้ความสัมพันธ์ของจ่าฝูงลิงกับบริวารไหม จ่าฝูงลิง หยางเฉินงุนงงถามต่อไปว่า คุณกำลังจะบอกอะไรกันแน่ ในสังคมลิงนั้นจ่าฝูงคือตัวผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ตัวเมียที่เหลือก็จะผสมพันธุ์กับจ่าฝูง วิธีนี้ลูกหลานของพวกมันจะมียีนที่แข็งแกร่ง เฉกเช่นในสมัยก่อนมนุษย์ก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ นายลองคิดดูสิว่าทำไมผู้ยิ่งใหญ่ถึงมีภรรยาและนางสนมจำนวนมาก แม้แต่คนที่โดนบังคับนายคิดว่าพวกเขาไม่เต็มใจงั้นหรือ แน่นอนว่าผู้คนต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด หยางเฉินไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี จากที่คุณว่ามาดูเหมือนเราจะกลายเป็นลิงไปแล้ว ฉันแค่เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆ ฉันอยากให้นายรู้ว่าตั้งแต่แรกที่เราพบกัน ในชีวิตนี้ฉันไม่สามารถมีชายอื่นได้อีก ในสายตาของฉันนายอาจไม่ใช่ที่หนึ่งในโลก แต่นายคือที่หนึ่งในใจฉัน สายตาของเธอเปลี่ยนเป็นเด็ดเดี่ยวจริงจัง จ้องมองหยางเฉิน ฉันรักนายหยางเฉิน ความเงียบหายไปในเวลาไม่นานรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าหยางเฉินซึ่งมีเค้าลางของความสนุกสนาน คุณเป็นผู้หญิงที่โง่จริงๆ สายตาเธอตกตะลึงและแสดงถึงความสุขพลางส่ายหัวกล่าวว่าฉันยอมเป็นคนโง่ คุณรู้หรือไม่ว่าผมมาที่นี่เพราะอะไร สายตาหยางเฉินขยับขึ้นลงราวกับพยายามจะล่วงล้ำเข้าไปในเสื้อผ้า แม้เธอจะมีความมั่นใจเปี่ยมล้นแต่ด้วยสายตาแหลมคมของหยางเฉินที่มองมาทำให้เธอเขินอายกล่าวออกมาอย่างยากลำบาก นาย นายต้องการอะไร หยางเฉินเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้ใบหู ค่อยๆสัมผัสมันอย่างแผ่วเบา อือ กระแสไฟฟ้าวิ่งพล่านทั่วร่างเฉียงเวย เธอซบลงบนอกของหยางเฉินอย่างหมดแรงพร้อมลมหายใจหนักหน่วง วันนี้ผมมาที่นี่เพื่อจัดการคุณ เจ้าลิงตัวเมียแสนน่ารัก โดยไม่รอให้เฉียงเวยได้โต้ตอบหยางเฉินยกร่างอันย้ายวนของเธอกระแทกลงตรงกลางเตียงอย่างนุ่มนวล เฉียงเวยเลิกคิ้วด้วยความแตกตื่นและหลับตาลง อนุญาตให้หยางเฉินจัดการกับร่างกายของเธอตามอำเภอใจ ความรู้สึกเสียวซ่านเข้ารุมเร้า สองมือของเธอจับผ้าปูเตียงแน่น ชุดเดรสไหมเรียบลื่นถูกฉีกกระชากออก เผยให้เห็นผิวกายขาวนวลราวกับหิมะ หยางเฉินประกบปากอันร้อนแรงกับผิวกายผุดผ่อง เริ่มจากสะดือขึ้นไปตามหน้าท้องแบนราบ ก่อนจะปลดชุดชั้นในผ้าชีฟองสีดำ ดอกบัวคับดีหรือเหนือกว่าเผยต่อหน้าหยางเฉิน เขาไม่รีรอประกบปากโดยพลันพลางดูดอย่างเร่าร้อน เป็นเวลานานที่หยางเฉินไม่ได้สัมผัสร่างกายอันอ่อนนุ่มของหญิงสาวเช่นนี้ อารมณ์ของเขาปะทุออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ หอมจริงๆ ท่าทางของเฉียงเวยเหมือนสาวน้อยขี้อายไร้เดียงสา เมื่อได้ยินคำชมของหยางเฉินดังนั้น แก้มชมพูอ่อนพลันขึ้นสีแดงระเรื่อ ในที่สุดหยางเฉินก็ประกบริมฝีปากบางสีเชอรี่อย่างรวดเร็วและร้อนแรง ลิ้นทั้งสองสอดประสานตวัดเกี่ยวโดยไม่หยุดยั้ง เฉียงเวยหายใจอย่างยากลำบากหยางเฉินไม่จูบส่วนอื่นกลิ่นน้ำหอมมอกวนของเธอนำพาหยางเฉินมัวเมาราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ร่างกายของเธออ่อนยวบดั่งทำมาจากน้ำ ประสาทสัมผัสทั่วร่างตื่นตัวทุกส่วนของร่างกายไวต่อการสัมผัส แม้เพียงสัมผัสแผ่วเบาก็เพียงพอให้น้ำหวานไหลทะลักอย่างควบคุมไม่ได้ เธอสูญเสียการควบคุมอย่างสมบูรณ์ หยางเฉินไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้อีกต่อไป มือหนึ่งล่วงล้ำไปในสวนดอกไม้งาม ความเปียกชื้นหลั่งไหลพรั่งพรูจากการกระตุ้นโดยฮอร์โมนของหยางเฉิน ว้าวเฉียงเวยที่รักคุณอ่อนไหวเหลือเกินดูน้ำพวกนี้สิสามารถนำไปอาบน้ำได้เลย คือ โดยไม่สามารถระงับความเอียงอายก่อนจะหันหน้าหนี เธอไม่เคยเจอสถานการณ์เช่นนี้มาก่อน และไม่รู้จะทำอย่างไรได้แต่ประท้วงด้วยท่าทีเบาบาง หยางเฉินไม่สามารถอดกลั้นต่อไปได้อีก เขาไม่พูดไม่จาพลางล้วงแท่งร้อนยาวราวกับเศียรมังกรจ่อหน้าดอกไม้งาม ก่อนจะส่งเข้าไปในความคับแน่นที่มีน้ำหวานฉ่ำหล่อเลี้ยง เฉียงเวยรู้สึกว่าช่วงล่างถูกทิ่มแทง ความเจ็บปวดและความสุขที่รอคอยมานานโหมกระหน่ำ น้ำตาสองสายร่วงหล่นอย่างกลั้นไม่หยุด สิ่งที่ตามมาคือจังหวะอันอ่อนแรงกระแทกกระทั้นอย่างไม่หยุดหย่อน อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากลมหายใจอันร้อนแรงของชายหนุ่ม และเสียงครวญครางของหญิงสาวสะท้านไปทั่วห้อง ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด หญิงโง่งม ผ่านไปราวหนึ่งชั่วโมงคู่ชายหนุ่มหญิงสาวก็สงบลงหลังจากนอนกลิ้งไปมาอยู่บนเตียงเนิ่นนาน ผ้าห่มผืนใหญ่ครอบคลุมทั้งสองไว้กับความยุ่งเหยิง ดูเหมือนว่าพละกำลังของเฉียงเวยจะยังไม่กลับมา เธอนอนบนตัวหยางเฉินหน้าอกมหึมาบีบแน่นเหมือนในหนังแนวอีโรติก หญิงสาวผู้ได้รับประสบการณ์เปียกชื้นตรงบริเวณนั้น ยิ่งให้ความรู้สึกมีเสน่ห์เป็นพิเศษ เธอกรุยหน้าอกหยางเฉินเบาๆพลางกล่าว เหนื่อยจังต่อไปไม่เอาแบบนี้แล้วนะ แล้วแต่คุณก็แล้วกัน หยางเฉินคว้าหมับที่หล่มนกเล่าว่า ถ้าคุณไม่ทำผมไปทำกับคนอื่นก็ได้ นายมันน่าไม่อายหลังจากทำกับฉันแล้วยังพูดถึงผู้หญิงอื่นทันทีอีก เฉียงเวยไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี เธอตบหยางเฉินทันทีพร้อมถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ตกลงนายมาที่นี่ทำไมกันแน่คงไม่ใช่ ทำนั่นหรอกนะ หยางเฉินเหยียดแขนออกบีบหน้าเฉียงเวยเบาๆ จะว่าใช่ก็ใช่จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ นายหมายความว่ายังไง หยางเฉินลุกจากเตียงหยิบกางเกงขึ้นมา ควานหาบุหรี่คุณภาพเลวทรามซองหนึ่งในกระเป๋า หลังจากอัดควันบุหรี่เข้าปอดจนหนำใจแล้ว เขายิ้มแล้วกล่าวว่า ที่ว่าใช่คือคุณยั่วยวนผมถึงแม้ผมอยากจะจับกดแกะน้อยของคุณขนาดไหน แต่เบื้องหลังคุณมีปัญหานิดหน่อย การจับกดคุณนั้นทำให้ผมสูญเสียชีวิตปกติธรรมดา รู้ไหมว่าผมต้องอดทนขนาดไหน เฉียงเวยพอยักหน้า ฉันเป็นหัวหน้าแก๊งหนามแดงและยังเป็นศัตรูของพันธมิตรตะวันตกอีก เป็นธรรมดาถ้านายมายุ่งเกี่ยวกับฉันแล้วจะโดนหางเลขไปด้วย แต่ทำไมนายถึงตัดสินใจทำมันล่ะ หรือว่านายมีแผนดีๆ เมื่อเห็นเฉียงเวยทำอะไรไม่ถูกหยางเฉินพลันหัวเราะและกล่าวว่า คุณไม่ต้องคิดมากเป็นเพราะตอนนี้ผมเริ่มเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมน่ารังเกียจของพ่อคุณแล้วล่ะอ๋อ จะบอกให้ก็ได้ว่าลูกน้องของพ่อคุณทำให้วันที่แสนสงบของผมต้องปวดเศียรเวียนเกล้า ดังนั้นผมคิดว่าแทนที่จะซ่อนตัวอย่างคนแก่ ไม่สู้ไปเผชิญหน้ากับพ่อคุณตรงๆเลยดีกว่าถึงแม้ผมจะต้องลงแรงไปบ้างและอาจกระทบต่อคนหลายคนแต่ ในยามนี้สายตาหื่นกามของหยางเฉินจ้องมองร่างอันย้ายวนของเฉียงเวย แต่นอกจากผมจะช่วยจัดการปัญหาของผมแล้ว การได้จับกดหญิงโง่อย่างคุณทำให้ผมมีความสุขมากกว่า จากการถูกเรียกว่า หญิงโง่ โดยคนที่เธอรักทำให้เธอไม่สามารถอดกลั้นได้อีกหญิงสาวกลอกตาทรงเสน่ห์กล่าวว่า ดังนั้นนายจึงมาที่นี่เพื่อทวงของอย่างนั้นหรือ หลังจากรับรู้จุดประสงค์ของหยางเฉิน เธอไม่ได้ถามแผนการจากหยางเฉินอีก และไม่กังวลใดๆเกี่ยวกับตัวเขาเธอรู้ดีว่าการปะทะกับสองกลุ่มอำนาจใหญ่ใกล้เข้ามาแล้ว นี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่หยางเฉินชอบเฉียงเวยมาก เพราะถ้ามีดีแต่รูปลักษณ์แล้วหยางเฉินก็แค่เล่นสนุกเหมือนอย่างผู้หญิงคนอื่นๆ แต่เฉียงเวยรู้วิธีทำให้คนมีความสุข เธอเชื่อมั่นในความสามารถของเขา และถ้าเขาไม่ต้องการจะบอกเธอก็จะไม่ถามอะไรทั้งสิ้น ถ้าหยางเฉินต้องการจะบอกอะไรเธอก็จะฟังอย่างตั้งใจ เมื่อหยางเฉินไม่มาพบเธอเธอก็จะไม่เซ้าซี้หยางเฉินและรอเขาเงียบๆเมื่อใดที่หยางเฉินมาหาเธอเธอก็จะรีบมาพบเขาด้วยความเร็วปานสายฟ้าฟาดและแสดงออกให้หยางเฉินรู้ว่าเธอคิดถึงเขามากแค่ไหน เรื่องของเฉินเฟิงอาจเป็นเพียงข้ออ้างของเขาแม้ว่าพันธมิตรตะวันตกจะไม่มารบกวนเขาเขาก็อาจจะทำลายแก๊งนั้นทิ้งเพื่อเฉียงเวยซะ หลังจากจูบอันเร่าร้อนผ่านไปตะวันเริ่มจะลับขอบฟ้าแสงไฟยามค่ำคืนเริ่มส่องสว่าง เมื่อเวลานั้นมาถึงหยางเฉินลุกขึ้นใส่เสื้อผ้า เมื่อเห็นหยางเฉินเตรียมจากไปความเศร้าสร้อยปรากฏในสายตาเฉียงเวยเธอเม้มปากกล่าว มันเป็นความผิดของนายฉันระบมไปหมดแล้วเห็นไหม เฮ้ หยางเฉินหัวเราะกล่าวว่า ผมเห็นว่าคุณไม่มีเลือดออกนี่ แสดงว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของคุณงั้นสิ เฉียงเวยหน้าแดงก่ำไปด้วยความโกรธ เยื่อพรหมจารีของฉันบังเอิญขาดตอนยืดกล้ามเนื้อต่างหาก แล้วมันจะเป็นยังไงนายกำลังบอกว่าของฉันหลวมงั้นหรือ ไม่ใช่ใช่ หยางเฉินหัวเราะลั่นกล่าวยิ้มยิ้มว่า โหที่รักของคุณแน่นขนาดนั้นผมแทบจะดึงไม่ออกอยู่แล้ว มันจะหลวมไปได้ยังไงฮ่าฮ่า ถ้อยคำของหยางเฉินเต็มไปด้วยเรื่องน่ารังเกียจ เฉียงเวยรู้สึกอยากหัวเราะปนร้องไห้ เธอดึงผ้าห่มขึ้นปิดหน้าโดยไม่ใส่ใจสายตาหยางเฉิน หยางเฉินเลิกยกผ้าห่มออกยิ้มอย่างพอใจพลางเดินไปที่ประตู แต่แล้วก็ทำท่าเหมือนนึกบางอย่างออก เฉียงเวยที่รักภรรยาสั่งให้ผมไปหางานใหม่ผมกำลังคิดว่าจะเลือกงานสบายๆไม่เครียดแต่ผมไม่มีคนรู้จักในเมืองจงไห่เลยนี่สิ คุณพอจะแนะนำผมหน่อยได้ไหม ภรรยา เฉียงเวยเขวี้ยงผ้าห่มออกปานสายฟ้า บึ่งตากว้างถามอย่างตกตะลึง เมื่อไรนายมีเมียตั้งแต่เมื่อไรกัน เธอต้องทำเสแสร้งตลอดทั้งวันเราเพิ่งจะจดทะเบียนสมรสกันวันนี้ เพราะอะไรนั้นผมบอกอะไรมากไม่ได้ แต่ที่รู้ๆเราแต่งงานกันไปแล้ว หยางเฉินส่ายหัวด้วยความเศร้า สีหน้าของเฉียงเวยเปลี่ยนไปมาเป็นพันครั้ง พูดด้วยเสียงโศกเศร้า ถึงแม้ฉันจะไม่เคยคิดเป็นภรรยาตามกฎหมายของนาย แต่ทำไมนายต้องทำร้ายฉันขนาดนี้ คุณไม่ต้องการเป็นภรรยาของผมงั้นหรือ การเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนั้น สำหรับฉันที่อยู่ในโลกใต้ดินมันเป็นไปไม่ได้อย่างยิ่ง ฉันไม่เหมาะจะเป็นภรรยาที่แสนดี เป็นคุณแม่ที่น่ารักเลยสักนิดใช่ไหมล่ะคุณสามีแสนดี คุณนี่มันนางมารร้ายจริงๆ หยางเฉินกล่าว หลังจากหัวเราะกันไปเมื่อกี้ดูเหมือนเฉียงเวยจะไม่สนใจเรื่องการแต่งงานของหยางเฉินอีก เธอคิดสักครู่ก่อนแนะนำหยางเฉิน ถ้านายต้องการส่องสาวสาวและต้องการงานที่อิสระแล้วก็ลองไปที่อี้เหลยสิที่นั่นเป็นอุตสาหกรรมแฟชั่นและเครื่องสำอางขนาดใหญ่ ได้ยินข่าวว่าตอนนี้กำลังรับสมัครพนักงานประชาสัมพันธ์ทั้งชายและหญิง พวกผู้ชายต่างรีบไปสมัครกันมากมายเลยล่ะ ประชาสัมพันธ์ผู้ชายด้วย หยางเฉินเข้าใจได้ทันทีดูเหมือนว่าที่นั่นจะมีสาวสวยอยู่ตรึม ใช่สวัสดิการดีผลตอบแทนเยี่ยมและที่สำคัญอี้เหลยถือเป็นบริษัทเกี่ยวกับความงามที่ใหญ่ที่สุดในจงไห่ มีทั้งเครื่องแต่งกายและเครื่องสำอาง ฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งที่นายกำลังมองหานะ คุณสามี เธอแสดงออกเหมือนกับว่าฉันรู้จักนายเป็นอย่างดี หยางเฉินปราศจากความเขินอายเขาพยักหน้าด้วยความพอใจ เยี่ยมจริงๆนี่มันยอดเยี่ยมมาก เงินเดือนนั้นไม่สำคัญสิ่งสำคัญอยู่ที่สิ่งแวดล้อมต่างหากอ้า พรุ่งนี้ผมจะไปสมัครทันที พูดจบก็เดินออกจากห้องไปเฉียงเวยมองหยางเฉินจากไปพร้อมถอนหายใจ โดยไม่รู้เลยว่าเมื่อหยางเฉินออกไปนั้น เขาพูดกระซิบในความเงียบงัน อะไรกันนะที่ทำให้เฉียงเวยหวาดกลัวขนาดนี้ ตอนที่ ยี่สิบสอง ในความเป็นตาย หลังออกจากบาโรสมาไม่นานหยางเฉินรีบเดินทางกลับบ้านทันที เขาเกือบไปผิดทางเพราะไม่คุ้นเคยกับเส้นทางไปบ้านหลังใหม่ แต่เมื่อนึกถึงใบหน้าเย็นชาน่ารักของหลินรั่วซี่ มันทำให้เขาอยากแกล้งเธอราวกับเป็นคู่แค้นกันมาแต่ชาติปางก่อน รถหรูขับผ่านชานเมืองตัดเข้าเส้นทางหลวง ทันใดนั้นหยางเฉินสังเกตเห็นรถคันข้างหลังเปิดไฟสูงส่องมาที่รถของเขา หยางเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยขับเปลี่ยนไปเลนอื่น ดังคาดรถคันนั้นเปลี่ยนเลนตามส่องไฟมาที่รถของเขาต่อ แสงไฟสะท้อนกระจกหลังสว่างจ้า เวลานี้จราจรไม่ติดขัดในถนนเส้นเลี่ยงเมือง ถนนสายนี้เป็นวันเวย์สองเลนหยางเฉินรู้สึกว่าเขาคงโดนหมายหัวโดยแก๊งนักซิ่ง อย่างไรก็ตามรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม นั้นไม่ใช่รถธรรมดามันเป็นรถระดับท็อปคลาสมันไม่ง่ายเลยที่รถธรรมดาจะตามทัน ดูเหมือนว่าแก๊งรถซิ่งนี้จะมีเบื้องหลังไม่ธรรมดา ไม่รอให้หยางเฉินคิดวิธีรับมือรถสองคันจากข้างหลังขนาบรถหยางเฉินทั้งซ้ายและขวา รถสองคันคันหนึ่งขาวคันหนึ่งดำขับด้วยความเร็วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแซงหน้าหยางเฉินขึ้นไปขวางทางรถของเขา หยางเฉินเห็นรถคันนี้ได้ถนัดตาสายตาเปลี่ยนเป็นตกตะลึงเป็นเฟอร์รารี่ เอฟ สี่ร้อยสามสิบ และ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม หกสิบสอง คันนี้สามารถชนะรถของเขาได้สบายๆถึงแม้ในบรรดาเฟอร์รารี่รุ่น เอฟ สี่ร้อยสามสิบ จะเป็นรุ่นที่ปรับปรุงมาจาก เอฟ สามร้อยหกสิบ แต่อย่างไรก็ตามมันยังคงเป็นรถเฟอร์รารี่ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจึงไม่ได้มีดีแค่ชื่อ ทางด้าน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม หก แม้จะห่างจาก เอ็ม สาม เพียง สาม รุ่นแต่ด้วยเครื่องยนต์ ห้า โอ แอล มันไม่ง่ายเลยที่จะต่อกรกับมัน ด้วยราคาที่มากกว่า เจ็ดแสน รถคันนี้เป็นรถหรูอย่างแท้จริง หยางเฉินรู้สึกหืดขึ้นคออยู่บ้าง ถ้าแค่รถสองคันนี้แล้วก็เขามั่นใจเปี่ยมล้นว่าสามารถสลัดหลุดได้ แต่ในขณะนี้หยางเฉินได้แต่ยอมแพ้ แสงไฟสีแดงทางด้านหลังของเขาปรากฏเป็นรถปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง รถรุ่นนี้ผลิตมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีภายใต้แบรนด์ปอร์เช่ พอเชอ ด้วยการปรับปรุงมายาวนานแต่รูปทรงนั้นแทบจะเหมือนเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วสามารถบอกได้เลยว่าดีไซน์นี้ล้ำนำยุคสมัยอย่างแท้จริง เมื่อเปรียบเทียบความเร็วระหว่างรถของเขากับพวกนั้นแล้ว ความเร็วนั้นต่างกันถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ จุดความแตกต่างนี้ช่างมโหฬารนัก ดูจากรถพวกนี้แล้วหยางเฉินวิเคราะห์ได้ว่ากลุ่มนักซิ่งนี้ไม่ใช่พวกปล้นรถแต่อาจเป็นลูกคนรวยที่ต้องการเล่นสนุกเสียมากกว่า หยางเฉินได้แต่ด่าทอสวรรค์แทนที่เด็กพวกนี้จะไปศึกษาเล่าเรียนแต่กลับเอาตัวเข้าหาปัญหา ดังเช่นคราวก่อนหยางเฉินขี้เกียจจะไปยุ่งเกี่ยวด้วย เขาชะลอรถลงตั้งใจปล่อยให้พวกนั้นผ่านไป อย่างไรเสียแผนการทั้งหลายหรือจะสู้ลิขิตฟ้า ทันทีที่หยางเฉินชะลอความเร็วพอเชอด้านหลังเขาบีบแตรเสียงดังทันที ตามด้วยรถสองคันข้างหน้าก็ลดความเร็วตาม ดูเหมือนเด็กพวกนี้จะไม่ปล่อยเขาไปง่ายๆตามกฎหมายของจงไห่แล้วถ้ารถคันหลังชนคันหน้ารถคันหลังจะต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด ถ้าชนสองคันก็ต้องจ่ายสองคัน แต่ถ้าพอเชอมาชนหลังเขาคนขับก็ต้องช่วยจ่ายด้วยแต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็เสียเปรียบอยู่ดี หยางเฉินเข้าใจลูกเล่นของเด็กพวกนี้แล้ว เขาเผยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องรถ แต่เขาก็อยู่ในระดับท็อปเมื่อก่อนเขาขับรถหลายสิบคันในเยอรมนี เนือบูกริง เป็นสนามแข่งรถสุดท้าทายติดหนึ่งในสามของโลกและเกือบได้อันดับท็อปของรายการ เมื่อคำนวณบางอย่างเรียบร้อยแล้ว หยางเฉินตัดสินใจจะให้บทเรียนสำคัญกับเด็กพวกนี้ ถ้าพ่อแม่เด็กพวกนี้ไม่สั่งสอนลูกให้ดีแล้วก็ เขานี่แหละจะสั่งสอนเด็กพวกนี้เอง หยางเฉินขยับมือในชั่วพริบตาปล่อยคันเร่งเหยียบเบรกพร้อมหมุนพวงมาลัยให้รถเสียอาการ รถ เอ็ม สาม ของเขาพลันหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ครืดครืดครืดยางแอสฟัลต์ไถลไปกับพื้นถนนปลดปล่อยกลุ่มควันสีขาวกลุ่มใหญ่ซึ่งเห็นได้ชัดในยามค่ำคืน รถของหยางเฉินเปลี่ยนทิศทางการวิ่งและพุ่งเข้าหาพอเชอทันใด คนขับทั้งหมดต่างตกตะลึงเมื่อกี้เขาดริฟต์เขาคิดว่าตัวเองเป็นทาคุมิฟูจิวาระหรือยังไงกัน สัญชาตญาณบอกคนขับรถพอเช่เอาว่าคนผู้นี้ตั้งใจกลับรถพุ่งเข้าปะทะด้วยความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เงารถสองคันพุ่งเข้าหากันดั่งกระสุนปืนลูกโม่ ในเวลานี้ความเร็วรถมีมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คนขับพอเชอเห็นสถานการณ์ไม่สู้ดี เขาขับเบี่ยงออกข้างทางทันที เห็นได้ชัดว่ารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม คันนี้ไม่ลดความเร็วลงและไม่มีทีท่าจะเปลี่ยนทิศทางแต่อย่างใด ความหนาวเหน็บเกาะกุมหัวใจคนขับพอเชอทันที ด้วยความเร็วขนาดนี้ถ้าเกิดการปะทะกันล่ะก็แน่นอนว่าไม่ตายก็พิการแน่นอน พวกคนขับต่างหลั่งเหงื่อเย็นเยียบคนผู้นี้เป็นคนแบบไหนกันเขาไม่กลัวตายเลยหรืออย่างไร รถ เอ็ม หก และ เอฟ สี่ร้อยสามสิบ หยุดลงประตูรถทั้งสองเปิดออกชายหนุ่มสองคนในชุดเสื้อยืดก้าวลงจากรถด้วยท่าทางไม่เป็นมิตร หยางเฉินหยุดรถเช่นเดียวกันก้าวเดินไปหาชายหนุ่มสองคนนั้นช้าๆเขารู้ว่าถ้าไม่เคลียร์เรื่องนี้ให้จบพวกนั้นต้องไม่ยอมเลิกราแน่ๆประตูรถพอเชอเปิดออกทำให้หยางเฉินตกตะลึงเป็นเด็กสาวผู้หนึ่งสวมหมวกเห็ดสีชมพู เสื้อยืดลายการ์ตูนสีขาวและกางเกงยีนขาสั้น ต่างหูรูปหัวกะโหลกพร้อมสร้อยคอกางเขนสีเงิน ใบหน้างดงามหมดจดโดยเฉพาะดวงตาคู่งามแสดงออกถึงเสน่ห์ในวัยเยาว์ เพียงแต่ร่างกายยังไม่เติบโตเท่าที่ควร ดูแล้วเธอน่าจะอยู่แค่มัธยมปลาย ดวงตาโดงามจ้องมองหยางเฉินพร้อมเดินเข้ามา แล้วยกมือน้อยๆที่มีรอยสักรูปผีเสื้อสีม่วงเธอเผยเขี้ยวเล็กๆกล่าวอย่างสนุกสนานว่า ฉันชื่อถังถังยินดีที่ได้รู้จักค่ะ หยางเฉินมองเด็กสาวด้วยความตกตะลึงเล็กน้อย เขานึกว่าจะเห็นน้ำตามากกว่าการจับมือเป็นมิตรแบบนี้ โดยไม่รีรอหยางเฉินค่อยๆยกมือขึ้นจับกล่าวว่า ผมชื่อหยางเฉินไม่ยินดีที่รู้จักพวกนายทุกคน